ใช่จนจนผมบอกพี่เราแบบ
ดับ
อ๋อคอนเตอร์
คนคนนั้นตบทีคนนั้นเขาเป็นโค้ชอยู่สิบ
ว่า
เนี่ยเก่งเก่ง
อะไร
พี่เขาผอมลงเยอะมากแล้วก่อนเขาอ้วนที่หายเลยแบบ ทำไมผอม
อ้าวไอ้สแตม หยอดถ้าเป็นพวกเราไม่ไม่มีทางแล้วเพราะอะไรว่าหยอดแล้วลูกไม่พลิกเน็ตแล้วอ่ะแต่แกแก้ได้เก้า
ที ทีเอ็กอ่ะอ๋อลอง
พี่นี่คือนี่คือแกเล่นไม่จริงไม่เต็มนะ
ก็ใช่ไง
จริงๆแกเล่นหนักนะแกหนักโคตรโหดเลยแบบเวลาซ้อมจริงๆแบบซ้อมแบบ
จะอยู่หน้าพัดลม
ซ้อมนักกีฬาซ้อมชายคู่แกจะอยู่หน้าโคตร
แบบ
อ๋อหมุน
โหดเลย
ไอ้ที่แม่งแบบแก้แบบ
โอ้
ใครไปเล่น
จะไม่ให้เล่นก็ยังไงเขาวอมานั่นน่ะ
พี่ รู้ป่ะเกม เกมที่ผมคู่เขาตรงข้ามกับแชมป์ที่เซตแรกอะ เซตแรกชนะแบบ
ชนะก็ได้ได้แต่ว่าแต่ก็เซตสอง
คือผมคือเขาแตกเขาเซตสองแกไม่เล่นแล้วไงแกก็ก็ตีเรื่อยแกก็ก็แพ้แต่ก็
แต่ว่าสเต็ปมันเจ็บนะ
อะไรพี่
เจ็บขา
ใช่พี่
แต่คือก็ไม่เท่าไหร่หรอก
จำไม่ได้ เซตแรกพี่เขาตี
แต่มันไม่ควรจะเป็นแบบเสิร์ฟปุ๊บตบเลยอะไรอย่าง
ตีที่ไม่ถึงสิบอ่ะ
แล้วตีแบบ
เงี้ยคือแบบ
เชี่ยไม่ถึงสิบอ่ะ
ใช่ใช่พี่พี่เห็นเขาตีเนี่ยตีแบบจังหวะเล่นเออตี
ตียากผมตีด้วยผมตีสบายอ่ะผมได้ตบผมทำอะไรก็ได้อ่ะเซตสองแกไม่ได้คนเดียว
ใช่ไหมที่แบบพอตอนแรก ไอพอไอพอตอนแรกเราเสิร์ฟนี้ก็ไม่ก็ก็ทำไม่ได้ใช่ปะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แต่ว่าพอเราโอเคกลับมาเสิร์ฟ
จริง การ
ยาวใหม่เงี้ยเอาเลย มันก็จะจะแต้มเยอะ
เก๊แข่งเงี้ย
เพราะว่าอย่างก็ถ้าแบบมีเก่งๆบอกว่ามือพอก็เหมือนเรา ที่ตบพอเจอเจอมือที่เขาถนัด
ถามมุมมาก
เราเจอมืออีกฝั่งนะที่ไปเจอวินเงี้ย ไอ้พี่แบบก็มาตัดกับมืออื่นด้วยกันอ่ะมันก็จะไม่ตัดแล้วไงเพราะว่าแม่งโดนแน่ๆเราพอเราเจอบ่อยๆอ่ะไอ้ที่ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีเป็นเหมือนที่ถามวินเฮ้ยต้องด่าลืมต้องนั่งไหม
อ๋อ
มาแตะตาย มือไม่ตายเขาหยอดแบบ ไอ้ที่หยอดติดเน็ตเราก็แก้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้ไหม
เออ
แต่เนี่ยตอนที่เราอยู่สนามอ่ะเราก็คุยกันกับพี่เมย์ว่าเฮ้ย พี่มันตัดผมเนี่ยค่ะผมไม่หอหน้าไม่กลัว พี่หอ
ใช่
ทำไมพี่ไม่ชอบหลังทรงนี้หรอ
ไม่ฉันเห็นเอ๊ะมันสั้นไป
ไม่
แบบคาวบอย
ไม่เหมือนน่ารักจะตายโคตรจะวัยรุ่น
มันต้องแบบ
ไม่เราแพ้ได้แต่ว่าเราได้เปรียบเนาะ
ใช่พี่
สักหน่อยเขาอ่อยให้เรียบร้อยเขาอ่อยให้มันก็ตั้งสิบสิบสี่
ได้ เอาใหม่ไหม
ผมแนะนำว่าถ้าแบบพี่เจอคนประมาณนี้ใช่ไหม
เราควร หรือเราจะนั่ง
พี่ลองเล่นบุกเยอะๆดูเพราะว่าแบบ
ไม่ไม่พี่ให้เก็บพี่
กลับได้
นี่ที่พี่ไม่ใช่สายตบแต่รู้แล้วว่ากูต้องตบอ่ะต้อง
อ่าใช่
ต้องตบแล้วอ่ะ
ท่านี้นานมาก
ใช่
ใช่ไหมที่บอกว่าเราไม่เราไม่เอาต้องตบแล้วอ่ะ
พี่ได้ เมาส์ไม่ยืนไม่มีคนจะเมาส์
เพราะถ้าพี่ไม่ตบอ่ะมันมันจะไม่มีมันจะไม่มีช่องพี่
ก็ได้ ไม่มีทางเลยอ่ะ
มันจะไม่มันจะเริ่มเกมไม่ได้เลย
อ่าไม่มีทางเลย
หรือพี่ไม่จำเป็นต้องตบเป็นหลักได้แบบ
ทำให้มันเร็วๆแล้วก็แบบ
ได้
ดูต้องเริ่มเตะ
คน ใช่คนยังคนชอบถามผมว่าเวลาไปตีอย่างเงี้ยทำไมถ้าเล่นไม่ตบได้ไหมผมบอกไม่ได้หรอก
ขาปากมันก็อาจจะมอง ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ก็เล่นมือประมาณเดียวกันไม่ตบมันไม่มันไม่มีช่วงนี้ก่อน
แต่ว่าอย่าให้มันไม่เห็นจนเห็นสีหน้าอรรถรสในการเมา
ก็คือพอพอเหมือนเริ่มมาตีกวนจริงจัง ปีกว่าไอ้ก่อนที่ก็ตีอย่างนี้อะไรต้องต้องตบแล้วไม่ได้แล้วเราเราเที่ยเราตีเราเราต้องตบบ้างแล้วแหละ
อย่างผมตีกับพี่การอย่างเงี้ยถ้าเจอคนหนักแกก็ตบแล้ว
ตบ
เพราะแกรู้ว่าแบบแกถ้าแกไม่ตบมันทำอะไรไม่ได้ใช่
วันนั้นดีใจที่คู่ตีแล้วพี่การตบใส่พี่การแล้วแล้วแล้วแบบ
ปกติพี่การไม่ตก
แบบยากด้วยอ่ะพี่การตบอ่ะเขาตบเขาตบขึ้นขอเนาะตบแบบเห็นไหม
ทำท่าสวยๆเหรอยืดอะมันจะสวย
เขาตบเขาสูงเนาะ
ทางแกดีพี่การ เล่นกับคนทางดีตีง่าย
ตอนนั้นที่คู่คู่กับแกแล้วก็เจอคู่หนักแล้วก็ชนะแต่แกไปแล้วฟอร์มมันแกเป็นที่แกเป็นที่ตีโคตรสบายแกเหมือนแบบเราไม่ต้องพะวง
แบบ อึด แรงแล้วคือ
ไอ้พี่เอ็ก
กาด
แบบอึดอึดมาก เอ้าไอ้สนับเข่าแบบนั้นก็น่าจะใช้ดีไหมหรือว่ามันแค่กันหัวกันใส่แบบนี้เฉยๆแบบที่เขาสอน
แต่คือคุณติ๊กอะที่แฟนปืนอะเออแกตบที่แบบโอ้โหแทบไม่กันแม่งโคตรดีใจเลย คือตบหลายลูกเราไม่คุ้นไง
อ๋อเมื่อกี้
ไม่มีการ
พี่กุ้งพี่กุ้งลองว่างๆพี่ต้องลองไปตีฝั่งนี้มั่ง
จังหวะเล่นกับเขานั่นแหละ
จะได้ลองยกป้าย
เข้าใจ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขา
อุ๊ย
เอาอะไรไปลองตีกับเขา
พี่ลองดูเว้ยของนี้พี่ต้องลองจริงๆคือถ้าพี่แบบ
ตรง
อ่ะอย่างถ้าเกิดว่าแบบพี่พี่ไม่เคยลองพี่จะไม่รู้ว่าเป็นยังไง
พี่อยากไปตีแต่เขาไม่ต้อนรับ
ได้
สนามตีเก่ง
ผมมาชวนเจเจผมบอกเจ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 ต้องไปนะจะได้แบบ
หนูนะมองกับเจมันไปก่อนเดียกับพี่เมย์อะ
จะได้รู้ เอาเหรอ
พี่เจแว่นอะ
เออใช่มันเป็นคนชวนผมไปนี่หว่า
ไม่แล้วตอนเล่นกับพี่ดิวเหมือนกันอะไรนะ
คือมันไปครั้งเดียวอ่ะแล้วมันก็แบบมันก็มันก็ไม่กล้าพี่ผมบอก
อ๋อ
เขา
มาเลยเขาเขาเขาต้อนรับ
เขารับไม่ได้ก็ตบเลย ไปแข่ง เขาทำออกก็ตบเลย มันเอาเยอะอย่างนั้นอ่ะ
ก็คือเอฟ
ทำไมนะพี่
แข่งแล้วนะไปแข่งที่ปืนแล้วนะรู้ไหมนะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ก็ก็เข้าเจเจยังไงนะเธอรอบอะไรนะ
ตกรอบสิบหกมั้ง
รอบสิบหก
อาร์ต
ใครอ่ะ
แล้วพี่กี้คู่เราไอ้อาร์ตอาร์ตอะไรนะ
เราเหรอ วันนี้พี่เจไปแข่ง
วัน
ฉันจะได้เล่นเกมมันๆค่ะ
เนี่ยเจอพี่เอ็กซ์มาเหรอวันนี้ <laughs> พี่ต้องเล่นอย่างนั้นนะถ้าพี่จะเล่นหลอกเราต้องแบบนั้นนะ
ได้อยู่
ใช่ อย่างเงี้ยคือหลอกครับ ผมอยู่ด้วยผมสบายอะผมรอตบอย่างเดียว
แต่พี่ที่ที่บอกเลยอ่ะเวลาเขาเสิร์ฟอ่ะมันหายไปศูนย์จุดห้าวิ
<laughs> ใช่แล้วปัดปัด
มองไม่เห็นน่ะ ไอ้เชี่ย
คือถ้าพี่เจอพี่เจอคนเสิร์ฟแบบนี้ใช่ป่ะพี่ต้องจ่อ แล้วมันก็จะโดนยิง พี่เอ็กซ์
ก็ไงคุณก็ต้องมีคนทำแบบนี้
แบบมันจะปั่นนิดนึงลูกมันจะปั่น
ไม่เคยเรียน
ช่วงแรกมันจะปั่นใช่
ต่อไง
คือถ้าผมเจอคนเสิร์ฟอย่างเงี้ยผมแบบยืนรอรับอย่างเดียวเลยแล้วก็แบบถ้ามันยิงผมก็ต้องถอยไปให้ทันเพราะถ้าแบบยืนห่างอ่ะมันมันจะต้องงัดอะเสียเปรียบใช่เราต้องพี่ต้องเดินไปปัด
ทำอะไรอ่ะ ไอแพลวมันทำถ่ายคอนเทนต์อุ้ยวันนี้พี่ไม่ได้เล่นเลย
เออหนูอยากเล่น เฮ้ยนี่ไงคนเล่น
แล้วก็ตบ เล่นอะไร
ไก่ไก่
พี่กุ้ง
ไก่
พี่ว่าจะอ๋อ
ลอง
เฮ้ยพี่กุ้ง
ไก่ไก่หมูหมูอย่างเงี้ยเหรอ
พี่กุ้งเล่นอันนี้
แม่จะยื่นลูกให้อ่ะ
พี่กุ้งเล่นอันนี้
อ๋อ
เล่นไหมเล่นไหม
พี่จะยื่น พี่มันตลกมากเลยนะ
เจ๊เจ๊ไปเรียนพี่เอ็กซ์ดิจะได้ได้ลูกแบบ
เราจะ ไม่แล้วมันมีอันอื่นด้วยนะ
หรอ
อะไรของแกวะ
อะไรอ่ะพี่กุ้งพี่กุ้งมานี่พี่กุ้งมานี่
แบบว่าตลกมาก
อันไหนแล้วอ่ะแมวไหนวะ
แข็งแรงด้วยนิ้วก็มือ
แมวอยู่ไหนวะ
อะไรคะ ที่หนูส่งให้พี่เหรอ อะไรคะเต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 ะ
พี่เล่น
อะไรอ่ะ
แกวันนี้นิ้วแข็งแรงมาก
โอ๊ยพี่จำไม่ได้
แกคิดได้ไงไอ้ลูกสนามสแตมหยอด
ไม่ต้องอ่านตาม
หมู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 หมาหมาหมูหมาหมาพี่เราจะแย่เลยนะ
ดีอะไรนะ ก้าวนี้สิแกคืนให้หมด สายแล้วแบบแตมยืนมองเลยอ่ะ
เราจะแย่เลยนะ
เอาไหม
บอกไอ้เหี้ยกูจะหยอดไอ้เหี้ยกูจะหยอดยังไงอ่ะ
อันนี้เขาเล่นใน TikTok ปะ
พี่เป้ผมชนะ
มันก็หยอดแบบ
เหมือนเล่นในไอ
ขาดเกมนั้นไอ้เซตนั้นอ่ะ
ไม่เป็น TikTok TikTok เหรอไม่แน่ใจ
จนเซตสองเขาก็เมาลงมาไอ้เหี้ย
เขาซับไม่ได้
เอาไหม
พี่พี่พี่
เขาไม่เป็นส่ง
พี่
เขามี
ผม
พี่
แต่ความแข็งแรง
ว่า ผมว่าคนนั้นน่ะ
วัยรุ่นน่ะ
วัยรุ่นมันมันมันดักด้วย
มีแต่ความแข็ง
เนี่ย
มันดักด้วยแล้วพี่เอ็กซ์หลอกไง คือแบบ
พุ่งอ่ะ
แต่ยากเหมือนกัน
ใช่ แบบว่าโดน
แล้วมันต้อง
เดียว
โดนไปแล้วอะ
พี่เอ็กเขาเล่นเร็วเขาเล่นเขาเล่นชิงจังหวะ
แล้วพอแบบพอมันไม่กล้าตีใส่เบคตีใส่ผมเนี่ยผมก็กด เสร็จเลยทีเนี้ยแบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
มันมีสองคนในนั้นสองจังหวะในนั้นน่ะ
เขาเล่นกี่คนวะ
ยิงไปคนนึงอีกคนนึงดึงอีกคนนึงเร็ว
ใช่มันมันจะตีแบบมันจะงงๆนิดนึง
และเร็วก็เร็วเร็วสู้ไม่ได้ ดึงก็ดึงสู้ไม่ได้
คือเขาเขาเป็นเขาเขาเป็นมืออีกมือหนึ่งไปเลยอ่ะ วิธีเขาคงไปเล่นแบบวน
มันไปส่ง
แต่ถ้าไปเล่นกวนนู้นไหวไหมอ่ะผมว่า
ที่ลงมา
ผมว่ายังไม่ไหวกวนนู้นเร็วพี่เร็ว
แต่ว่า แต้มเจ็บนะ
กวนนู้นเร็วมากคือแบบ
วันนี้แต้มเจ็บ ตบยังไม่แรงเลย
แต่ผมว่าแต้มลูกตบเฉยๆอะผมว่าปาโมด
แรงกว่านี้อีกนะ
เราเอามุมไหน
วันนั้นที่เล่นน่ะแรงกว่านี้
แต่ผมว่าเฉยๆว่ะวิถีมันไม่ให้ลงแต่ผมว่าสิ่งที่เขาดีที่สุดคือแบบ
เร็ว
เขาเขาบีบให้พี่ยืนแบบ ทำให้พี่ยืนในจุดที่มันปลอดภัยไม่ได้อันนี้น่ากลัวที่สุดแล้ว
เออ
เขารู้เขารู้ว่าเขาต้องตี
อาร์ตไหวเปล่าอาร์ต
ถ้าลูกช้ากว่าเขาหน่อยนึงนะเล่นในมันการเราเลยอ่ะ
ดับเบิลอาร์ตอาร์ต
เปล่า
คือเขาเขาเป็นคนผมรู้สึกเขาเป็นคนที่ดูอ่ะดูเราตลอด
เจอพี่กับ อาร์ตอาร์ต ดูเรา
สองคนนี้นี่ขวา
พี่จะเล่นไหม
เห็นเราหมดเลยว่าเรา
เนี่ยเขาจะเล่นกันเนี่ย
เราไหนอ่ะ
อา
หมายถึงอะไร
แต่บางทีตกอย่างเงี้ย
นั่งนานเพื่อน
เขาเห็น